กระแสข่าวด่วนที่แพร่สะพัดอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ภายใต้แฮชแท็กแรงสะเทือนอารมณ์ทำให้สังคมไทยและภูมิภาคต้องหันกลับมาจับตาสถานการณ์ชายแดนอีกครั้ง ภาพถ้อยคำที่ถูกใช้ในข่าวและโพสต์จำนวนมากสะท้อนบรรยากาศตึงเครียด เต็มไปด้วยคำอธิบายที่เร้าอารมณ์ ตั้งแต่การอ้างถึงการปะทะหอลายจุด การตอบโต้ที่รุนแรงไปจนถึงข่าวลือเรื่องการสูญเสียและการเร่งระดมกำลัง ทั้งหมดนี้หลอมรวมกันเป็นคลื่นข้อมูลขนาดใหญ่ที่ไหลบ่ามาอย่างต่อเนื่อง จนผู้รับสารจำนวนไม่น้อยตั้งคำถามว่า สิ่งใดคือข้อเท็จจริง สิ่งใดคือการตีความ และสิ่งใดคือการขยายความเกินจริงในยุคที่ข่าวสารเดินทางเร็วกว่าสติ ในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากข้อความแนว ด่วน ถูกเผยแพร่ออกมาภาพแผนที่จุดปะทะตัวเลข และถ้อยคำรุนแรงถูกแชร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายสำนักนำไปขยายความบางเพจใช้ถ้อยคำที่หนักแน่นเพื่อดึงดูดความสนใจ ขณะที่ผู้เสพข่าวจำนวนมากพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย ปรากฏการณ์เช่นนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ทุกครั้งที่เกิดขึ้นมันสะท้อนถึงพลังของสื่อดิจิทัลและอารมณ์ร่วมของสังคมที่พร้อมจะถูกจุดติดได้ง่ายเมื่อข่าวเกี่ยวข้องกับความมั่นคงและอธิปไตย สิ่งที่ควรถูกพิจารณาอย่างรอบคอบคือ การใช้ถ้อยคำเชิงสงครามในพาดหัวข่าวและข้อความสั้นๆมักสร้างภาพจำที่รุนแรงกว่าความเป็นจริงในเชิงการรายงาน เมื่อคำว่า ถล่ม เดือด หรือ สูญเสียสะพัด ถูกนำมาใช้มันกระตุ้นความรู้สึกหวาดกลัวโกรธหรือฮึกเหิมในเวลาเดียวกันทั้งที่เนื้อหาจริงอาจเป็นเพียงการรายงานสถานการณ์ที่ยังไม่ยืนยัน หรือเป็นการวิเคราะห์จากแหล่งข่าวรอง การแยกแยะระดับความน่าเชื่อถือของข้อมูลจึงกลายเป็นทักษะสำคัญของผู้รับสารในยุคนี้ ในอีกด้านหนึ่งการกล่าวถึงตัวเลขเช่นจำนวนจุดปะทะหรือการเกณฑ์กำลังจำนวนมาก มักทำให้เรื่องราวดูเป็นรูปธรรมและน่าเชื่อถือขึ้นทันที แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ตัวเลขเหล่านี้ถูกนำไปอ้างอิงต่อๆกันจนกลายเป็น ความจริงร่วม ในโลกออนไลน์ทั้งที่ในทางการข่าวตัวเลขอาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา หรืออาจเป็นเพียงการประเมินเบื้องต้นจากแหล่งข่าวบางฝ่ายเท่านั้น บริบททางประวัติศาสตร์และการเมืองของพื้นที่ชายแดนก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ข่าวลักษณะนี้ได้รับความสนใจสูง ความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีต ข้อพิพาทที่เคยเกิดขึ้นและความรู้สึกชาตินิยมที่ฝังรากลึก ทำให้ผู้คนพร้อมจะเชื่อมโยงข่าวปัจจุบันเข้ากับเรื่องราวเก่าๆอย่างรวดเร็วการกล่าวถึงบุคคลทางการเมืองหรือผู้นำในข่าวยิ่งเพิ่มมิติทางอารมณ์และการตีความ เพราะชื่อเหล่านี้มีความหมายทางสัญลักษณ์มากกว่าข้อเท็จจริงเฉพาะหน้า อย่างไรก็ตามหากมองในมุมการสื่อสารมวลชนข่าวด่วนประเภทนี้สะท้อนการแข่งขันด้านความเร็วและความสนใจ สื่อและผู้ผลิตคอนเทนต์ต้องการเป็นคนแรกที่นำเสนอ ต้องการพาดหัวที่สะดุดตาและต้องการยอดเข้าชมการใช้ถ้อยคำเข้มข้นจึงกลายเป็นกลยุทธ์ที่พบได้บ่อย แม้จะต้องแลกกับความเสี่ยงในการทำให้ผู้รับสารเข้าใจสถานการณ์ผิดไปจากความเป็นจริงก็ตาม ในช่วงที่ข้อมูลยังสับสนการออกมาให้ข้อมูลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมักเป็นสิ่งที่สังคมรอคอย แต่ช่องว่างของเวลาระหว่างข่าวลือกับคำชี้แจงอย่างเป็นทางการนี่เอง ที่เปิดโอกาสให้การคาดเดาและการขยายความแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว บางครั้งเมื่อคำชี้แจงออกมาแล้ว กระแสอารมณ์ก็ได้ก่อตัวไปไกลเกินกว่าจะดึงกลับได้ง่ายๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและสื่อสารมวลชนมักเตือนตรงกันว่า การติดตามข่าวลักษณะนี้ควรทำด้วยสติ ไม่ควรยึดติดกับพาดหัวเพียงอย่างเดียว แต่ควรอ่านเนื้อหาโดยละเอียดเปรียบเทียบหลายแหล่งและพิจารณาที่มาของข้อมูลการตั้งคำถามว่า ใครเป็นผู้ให้ข้อมูล มีหลักฐานยืนยันหรือไม่ และข่าวนี้ถูกนำเสนอเพื่อวัตถุประสงค์ใด เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้การตระหนักว่าข่าวด้านความมั่นคงมีผลต่อความรู้สึกของผู้คนจำนวนมาก ก็ช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมถ้อยคำบางอย่างจึงถูกเลือกใช้ และทำไมมันจึงส่งผลกระทบในวงกว้าง ข่าวไม่ได้เป็นเพียงข้อมูลแต่เป็นเครื่องมือที่สามารถสร้างหรือบรรเทาความตึงเครียดได้ ขึ้นอยู่กับวิธีการนำเสนอและการรับสารของสังคม ในภาพรวมสถานการณ์ที่ถูกอธิบายด้วยถ้อยคำรุนแรงและเร่งด่วนอาจสะท้อนความไม่แน่นอนมากกว่าความชัดเจน สิ่งที่แน่นอนคือความจำเป็นในการติดตามข้อมูลอย่างรอบคอบ และการไม่ปล่อยให้อารมณ์นำการตัดสินใจ การรับรู้ข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณไม่เพียงช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ได้ถูกต้องขึ้น แต่ยังช่วยลดการส่งต่อความตื่นตระหนกหรือความเข้าใจผิดที่อาจส่งผลกระทบต่อสังคมในวงกว้าง ท้ายที่สุดข่าวด่วนที่แรงและเร้าอารมณ์อาจผ่านไปตามวัฏจักรของกระแส แต่สิ่งที่ควรคงอยู่คือบทเรียนในการเสพข่าวอย่างมีสติ ในโลกที่ข้อมูลหลั่งไหลไม่หยุด การชะลอหนึ่งก้าวเพื่อคิดวิเคราะห์และตรวจสอบอาจเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับผู้รับสารทุกคน เพื่อให้เราไม่ตกเป็นเพียงผู้ถูกกระแสพัดพา แต่เป็นผู้ที่เข้าใจและเลือกเชื่อข้อมูลอย่างมีเหตุผลและรับผิดชอบต่อสังคมโดยรวม